วันนี้มากินขนมจีนกันครับ เพื่อนๆทุกคน มาทำน้ำแกงกะทิขนมจีนใต้กันเนาะตอนนี้เราต้มปลาสากแล้วก็เลือกเนื้อมาตำกับเครื่องแกงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ปลา3ตัวเนี่ยก็ทำหม้อใหญ่กินกัน2วันเลย นะครับตั้งกระทะ ใส่กะทินะครับ
เยอะที่ไหนอะเป็นกิโล
ใส่กะทิ จะมาผัดกะทิกันก่อนนะ ผัดให้เครื่องแกงหอมๆตอนนี้เราจะใส่ หัวกะทิลงไป ตอนนี้ ปลาที่เราตำไว้นะครับกับเครื่องแกงเอามาละลายกะทิ เยอะมากครับปลานี่ได้ปริมาณเยอะ ทำแจกด้วยเนาะกินกัน ทั้งหมู่บ้านเลยนะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ ผัดกะทิ กับเครื่องแกงที่ผสมกับเนื้อปลาแล้วนะครับ ผัดให้หอมให้เข้ากัน รสชาติเผ็ดร้อนแรงขนมจีนใต้นะครับน้ำกะทิแกง ใต้ ตอนนี้เราก็คั่ว ผัดด้วยไฟ อ่อนๆนะครับ พอเริ่มแห้งก็เติมกะทิลงไปอีก อันนี้เป็นหัวกะทินะครับ ผัดกันให้หอมไปทั้งบ้านเลย นี่ก็ผัดลงไปอีกครับใส่ลงไปแล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ใส่จนหมดเลย แล้วก็เคี่ยว ให้น้ำแกงหอม ใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็ไป น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ ใส่หางกะทิลงไปครับ ใส่หางกะทิลงไปเพื่อให้น้ำแกงไม่เข้มไม่ข้นเกินไปนะครับ อันนี้ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด เพิ่มกลิ่นหอมดับกลิ่นคาวนะครับ หอมมากๆครับใช้ปลาสากนะครับปลาสากทะเลทำน้ำแกงนะ ใช้3ตัวเลย คนให้เข้ากันอีกครั้งครับปรุงรสน้ำตาลปี๊บนะ คนไปเรื่อยๆครับ ให้น้ำแกงข้น น่ารับประทานกลิ่นหอมยั่วยวนมากๆครับ น้ำกะทิข้นแล้วนะครับ ต้องคน กวนไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็ใส่ลูกชิ้นนะครับ
ที่น้องบอกเสียดาย
ทำไม
ไม่ได้มากินขนมจีน
มาที่อยู่ไหนการปรุงรสด้วยน้ำปลาก็ต้องชิมดูก่อนนะครับ
มา <laughs>
เยอะเลยเนี่ย
เพราะว่า เครื่องแกงใต้ก็จะใส่เกลือมาแล้ว แล้วก็กะปิที่ใส่ลงไปก็มีความเค็ม
ตอนนี้
ตอนนี้เสร็จแล้วครับเตรียมตัวชิม
ตักใส่ก่อน
กับ
นะช้อนนะ
ขนมจีน
โอ้ไม่ได้ขยายเลย
เอามา2ก้อน
นี่
ข้นมากครับ
ข้นควัก แล้วข้นกว่าในตลาดอีกนะที่จริงมันต้องมี
ถ้าใครไม่ชอบข้นแบบนี้ก็เติมน้ำได้ครับ
โอเคแล้วใช่ได้
เพราะว่าปลาที่ใส่มาเต็มพิกัดเลย
เอาละครับ ทีนี้ผักตามใจชอบ
กลิ่นหอมน่ากินเผ็ด ผักนี่ก็ต้องมีหลายอย่างครับมีไข่ต้มด้วยนะ
กระถินก็มี
ทางใต้เขาก็มีปลาจิงจังอีก
นี่ขาดไม่ได้
มีขนุนอ่อนอีก
มาแล้วนี่แต
ไข่ต้ม บาง
งโม
ที่ก็มีผักกาดดองหั่นด้วยนะอุ้ยรสชาติดีมาก ถั่วงอกก็ขาดไม่ได้
ไข่
ใบโหระพาผักชีผักทุกอย่างนี่
แหวง เอาไปนี่
เอามากินกันได้เหมือนกับขนมจีนนี่เข้ากันนะ
นี่
แล้วอันนี้ขาดตัวฝักยาวด้วย อันนี้เป็นใบไม้ทางใต้นะใบอะไรน่ากินฉุนๆเนี่ย มาเลยครับ
พัดลมโคตรดัง
มาทานด้วยกันนะครับทุกคน อร่อยมากๆครับ
อืมอร่อย
รสชาติเผ็ดจัดจ้านถึงใจกลิ่นหอมยั่วยวน อร่อยมากๆครับ
นี่ครับ
จะต้องใช้ช้อนสับขนมจีนแล้วก็คลุกเคล้าด้วยผัก
อันนี้
ต้องกินให้ครบนะครับถึงจะอร่อย นี่ครับ
อร่อย
อร่อยมากๆครับ ทานด้วยกันนะครับทุกคน ทานไป
อร่อยจริงครับ
1จานก็อิ่มนะเพราะว่าใส่ผักเยอะ
ยอด
เหงื่อแตกเลยครับ
ทานนะครับทุกคน
ความเผ็ดร้อน